คุณผู้ชมครับ จากความต้องการใช้รถ EV ที่เพิ่มมากขึ้นสำนักงานนโยบายและแผนพลังงานหรือว่าสนพ.กระทรวงพลังงานนะครับได้มีการจัดนิทรรศการนโยบายยานยนต์ไฟฟ้าและระบบกักเก็บพลังงานเพื่อเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจต่อประชาชนพร้อมเตรียมผลักดันการพัฒนาบุคลากรและการปรับกฎหมายเพื่อรองรับอุตสาหกรรมการกักเก็บพลังงานในอนาคตติดตามจากรายงานครับ
สำนักงานนโยบายและแผนพลังงานหรือสนพ.กระทรวงพลังงานจัดนิทรรศการนโยบายยานยนต์ไฟฟ้าและระบบกักเก็บพลังงานในงาน ASEAN Sustainable Energy Week 2022 มุ่งเน้นนโยบาย 30 at 30 ตั้งเป้าผลิตรถ CEV ให้ได้อย่างน้อย 30% ของการผลิตยานยนต์ทั้งหมดในปี 2030 พร้อมผลักดันระบบกักเก็บพลังงานโดยเฉพาะแบตเตอรี่ในรถ EV ผ่านการวิจัยพัฒนาบุคลากรและเตรียมปรับกฎหมายระเบียบมาตรฐานเพื่อรองรับอุตสาหกรรมการกักเก็บพลังงานในอนาคต
การสนับสนุนเองเนี่ยเรามองทั้งการสนับสนุนด้านผู้ใช้นะว่าใครเนี่ยจะเข้ามาใช้ในส่วนของ ESS ได้บ้างนะครับแล้วก็ในส่วนของการส่งเสริมในเรื่องของการผลิตด้วยนะที่เรามองกันนะครับส่วนของภาคอีกภาคหนึ่งที่เรามองกันก็คือเรื่องของการ ศึกษาวิจัยค้นคว้าพัฒนาบุคลากรครับเพื่อมารองรับกับอุตสาหกรรมเรื่องของระบบกักเก็บพลังงานให้มากขึ้นนะครับแล้วก็ส่วนสุดท้ายเรื่องของการแก้ปรับกฎหมายต่างๆเรื่องของระเบียบมาตรฐานแบตเตอรี่ที่ออกมาว่าเป็นอย่างไรนะอันนี้ก็จะมีการดูแลกันด้วยเช่นกัน
จัดหนักแจกใหญ่ซ่าสะใจยิ่งกว่าเดิมลุ้นซ่า2ต่อกับแฟนต้าและสไปร์สนุกกับของรางวัลสุดซ่าว้าวซ่ากับรางวัลใหญ่โอรากูแคทรวมมูลค่ากว่า 18 ล้านบาทแค่ส่งรหัสใต้ฝาแฟนต้าและสไปร์ที่ร่วมรายการที่ LINE @โคคาโคล่าวันนี้ถึง 30 พฤศจิกายนนี้
มิติใหม่ของ Ensure Ensure Go สูตรพัฒนาไปอีกขั้น ครั้งแรกของ Ensure Go อาหารสูตรครบถ้วนที่มี HMB และโปรตีนคุณภาพดี HMB ดียังไง search เลย
เสียอารมณ์ไอ้น้อง
มีสำรองไว้พร้อมใช้ตลอดเวลา
มาต่อ
ก๊าซหุงต้ม PT ไฟแรงเต็มแม็กซ์
QP น้ำสลัดที่เป็นได้มากกว่าน้ำสลัด อร่อยชิวๆจิ้ม ราดผัด จุ่ม หรือย่าง ไม่วน ไม่ซ้ำ ไม่จำเจ QP เป็นได้มากกว่าน้ำสลัด
ทำไมวันนี้หอมจังเลย
เนสกาแฟ Blend and Brew สูตรใหม่ หอมขึ้น กลมกล่อมขึ้น
รักเลย
เรารักสีผมของเรา แล้วก็ไม่กลัวผมเสีย ใหม่ Garnier Color Naturals ด้วยน้ำมันสกัดธรรมชาติ 10 เท่า สีผมดูสวย เด่นชัดติดทนถึง 10 สัปดาห์ ปิดผมขาวถึง 100%ปราศจากแอมโมเนีย จาก Garnier Color Naturals
กลิ่นเหม็นติดผ้าต้องจัดการด้วย Essence ที่มี Essentech ช่วยลดกลิ่นอับ Essence Daily Care
ซีรีแลกจูเนียร์โจ๊ก
จริงดิ
สารอาหารหลากหลาย รสโจ๊กแท้ๆไม่ใส่น้ำตาลทราย
วันนี้นะครับเราก็ได้รับเกียรติจากท่านประธานสมพร
อย่างรถพี่นี่ได้เท่าไหร่
350,000พี่ อุ้ย ท่าน มาทำไมคะ
ก็เอามาค้ำไง
ไม่ต้องค้ำ
แต่เครดิตผมไม่ดีนะ
คุยได้
ขอบคุณมากครับ
ไม่ต้องค้ำ
สวัสดีครับ
โชคดีพี่
เงินติดล้อ เร็วง่ายให้บัตรด้วยดูดิ
จะ strong แล้วไปให้สุดต้องไม่สะดุดเพราะผมเสียขาดร่วง แพนทีนสูตรลดผมขาดร่วงมีโปรวิตามินเหมือนเติมวิตามินช่วยฟื้นบำรุงผมเสียช่วยลดผมขาดร่วงได้ถึง 97% ผม strong ขึ้นยาก็ strong ขึ้น
คุณอาจคิดว่าแค่พลาสติกหลอดเดียวแต่ได้ทำลายบ้านและแหล่งอาหารของหลายชีวิต ร่วมกันใช้หลอดกระดาษไมโลรุ่นใหม่ที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมแข็งแรงขึ้นและอร่อยไปกับไมโลเพื่อลูกของคุณเพื่อโลกของเรา
ดาวนี่ไม่มีแดดไม่ดีแน่ ดาวนี่สูตร anti-bac และสูตรตากในร่มช่วยขจัดกลิ่นอับอย่างมีประสิทธิภาพหอมเหมือนตากแดด ดาวนี่
แม่กลับมาแล้ว
ความอร่อยที่อดใจไม่ไหว Smart Heart Pouch คัดสรรจากวัตถุดิบคุณภาพ ครบถ้วนคุณค่าสารอาหาร Smart Heart Pouch
นี่พี่ ช่วงนี้ชีวิตอย่างดีไปเจอของดีมา เบอร์มงคลที่คนบนหางานกันยากแต่พอเปลี่ยนมาใช้นะ โอ้โห งานพึบ ผมมีงานตั้งแต่เช้ายันมืดอะพี่คิดดูขนาดฝนตกผมยังมีงานอะพี่ลองดูสิ ไปก่อนนะพี่ คนกำลังเลิกงาน
ใครๆก็รู้ว่าไม่ใช่เบอร์มงคลแต่เป็นความขยันที่คุ้มครองคุณ ยาดมตราถ้วยทอง ชื่นชมความขยันในตัวคุณจากบริษัทถ้วยทองโอสถที่คุณวางใจ
สี่เหลี่ยมที่ฟันกว่านี้ต้องฟันโอสแควร์คุกกี้สี่เหลี่ยมรสช็อกโกแลตและช็อกโกแลตชิพอร่อยเหลี่ยมไหนก็ได้ฟัน
ทำไมวันนี้หอมจังเลย
เนสกาแฟ Blend and Brew สูตรใหม่ หอมขึ้นกลมกล่อมขึ้น
รักเลย
รอยสิวฝ้าแดดใครจะกล้าอวด ใหม่ Olay AHA 90% ของผู้ใช้เห็นว่ารอยสิวหรือฝ้าแดดดูลดเลือน ใหม่ Olay AHA
กลิ่นเหม็นติดผ้าต้องจัดการด้วย Essence ที่มี Essentech ช่วยลดกลิ่นอับ Essence Daily Care
คุณครับ ที่นี่ที่ไหนนะครับ
ช่วยด้วย
ดื่มแรนลองเลย
ฉันจะซื้อแค่นี้
ชิ้นอื่นก็บาทเดียวเองนะ
ไม่ได้ผลหรอก
บาทเดียวเองนะ บาทเดียว
ข่มใจไม่ไหวก็โปรมันคุ้ม ซื้อชิ้นที่ 2 แค่บาทเดียว 25 สิงหาคมถึง 5 ตุลาคมนี้ที่วัตสันแถมมีเซอร์ไพรส์กับไอเทมลับทุกวันเสาร์
ซีรีแลกจูเนียร์โจ๊ก
จริงดิ
สารอาหารหลากหลาย รสโจ๊กแท้ๆไม่ใส่น้ำตาลทราย
เมื่อก่อนนะจะย้อมผมต้องไปทำที่ร้านเสียเวลามาก ดีนะที่น้องแพนแนะนำโอเคเฮอร์เบิลเนี่ย
ค่ะทำเองที่บ้านก็ได้แค่สระ
กลิ่นก็ไม่ฉุน ปิดผมขาวได้สนิท ดูเป็นธรรมชาติ
มีหลายเฉดสีด้วยนะคะ
โอเคเลย
ปิดผมขาวง่ายๆ ไม่แห้งเสีย โอเคเฮอร์เบิล
ดิวเบอรี่คุกกี้สอดไส้ครีมและแยม อร่อยลงตัว แจมความอร่อยไม่เหมือนใคร
เหงื่อก็เยอะ วงแขนก็คล้ำ ใหม่ Nivea Max Protect บอกลา 2 ปัญหา ทั้งช่วยลดเหงื่อนาน 48 ชั่วโมง และมีไมโครวิตซีซึมลึก ให้วงแขนดู bright แห้งสบายยาวนาน พิเศษเพียง 79 บาท ถึง 31 ตุลาคมนี้
แม่ว่าสิ่งที่ทำให้เขาพิเศษ คือพลังของการยิ้มสู้ไม่เคยถอย
ถ้าให้เลือกหนึ่งข้อเพื่อชีวิตที่ดี คุณจะเลือกอะไร เลือกสวย เลือกรวย เลือกไม่เสพยา เลือกให้ดี
เริ่มใหม่ยังไม่สาย ร่วมเป็นพลังป้องกันยาเสพติดทุกคนทำได้
บัตรเดียวแค่พกเอาไว้ทุกไลฟ์สไตล์สายชิลจะกินจะช็อปออนไลน์สะสมแต้มได้แบบชิลชิลบินกับ Air Asia point คูณ10แบบเร่งชิลใช้ point แทนเงินไปเลยรับตั๋วฟรีแบบชิลชิล
สายการบินแอร์เอเชียพร้อมแล้วที่จะออกเดินทาง
เดียวก็สุดชิล
บัตรเครดิตแอร์เอเชียธนาคารกรุงเทพบัตรเดียวสำหรับคนชอบบินแบบชิลๆ
สนับสนุนโดยปวดหัวเป็นไข้ซาร่ายาเม็ดบรรเทาปวดลดไข้พาราเซตามอล 500 มิลลิกรัมซาร่าอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา ไอชินน้ำมันเครื่องเกรดพรีเมียม AIS 5G ครอบคลุมที่สุดเร็วที่สุดทั่วไทย ยาดมสมุนไพรตราหงไทยขอบคุณที่ทำให้เรามีวันนี้เป็นยาสามัญประจำบ้านแผนโบราณ TCP คาราบาวแดงใหม่มีวิตามิน B12 4 เท่า 10 บาทเหมือนเดิม
ไปที่จันทบุรีกันหน่อยนะคะมีชาวสวน2คนค่ะขึ้นเขาไปกะจะไปดูว่าเอ๊ะท่อส่งน้ำตรงไหนมันขาดหรือเปล่าเพราะว่าสวนทุเรียนน้ำไม่ไหล
ครับ
จังหวะที่คนหนึ่งเดินนำหน้าไปอีกคนขอนั่งพักเสียงปืนลั่นขึ้นมาหนึ่งนัดเพื่อนเขาตายนะคะแล้วตายในสภาพที่นอนทับปืนของตัวเองซึ่งปืนอยู่ในสภาพปลดเซฟกระสุนอยู่ในลังเพลิงขึ้นลำเตรียมใช้งานค่ะ ผู้ตายชื่อว่านายเฉลยเดือนแรมอายุ39 ปีนะคะเสียชีวิตอยู่ที่ตีนเขาบุญมากในอำเภอเขา